บัดดีครับมื้อนี้วันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคมนะครับ 2568 นะครับ พาพี่น้องอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านกุดหว่านะครับตำบลกุดหว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ยายดอน ได้บ่ ยายดอน ได้บ่ บ่ ยายสิทธิ์อยู่ไส ใส่ของเฮา เอาออกอ้อ ดอกอ้อต้นอ้อตัวไหนครับ อันนั้นแม่ว่าซุ่มนั่น
ตัวดำ
เออ
12ค่ะ
ดำๆนี่ ต้นอ้อแม่นเหมือนบ่อยู่นี่
มีแต่ตัวดำก็ตัวเล็ก
โอ้ตัวดำ ตัวดำแม่สาวตัวดำแม่สาว
โอ้บ่แม่นบ่แม่น
ดำอยู่บ่นี่ <laughs> ออกมุมๆเนาะ ออกมุมๆประมาณจักปีแล้วไปปีกว่าบ่
ประมาณนี้ล่ะจ้ะ
ประมาณปีกว่าหัวโล้นเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่ได้ขี้ลาบได้บ่ได้
งามงาม
<laughs> งามอยู่ได้สีเพิ่นเนาะโครงสร้างดีเลยนี่ สูงเท่าไหร่ต้นอ้อ130ขึ้น30บวกหางเพิ่นก็ยากอยู่ด้วยครับน้ำในก็ได้เอาแข้งขาก็ดีประมาณปีกว่าๆดูกสวงดีหยังดีงามอยู่เลยนี่จักบาทครับนี่
เปิดไว้15
โอ้ 15,000 เนาะ 15,000 นะครับเด้อโฮโฮนี่แหละเอา 15,000 มาเอาไปเลี้ยงนะครับนี่เด้อ 15,000 บ่มีตำหนิหยังเนาะ ไม่มีตำหนิเอา บักใหญ่ๆนี่แม่นแม่เพิ่นบ่นี่บ่แม่นโอ้โหเพิ่นคือใหญ่เลยเนาะ มัน <laughs> ได้ลูกมาจากโตต้นว่า
จักตัวลูก
4 ตัวประมาณ4 ตัว ประมาณ4 ตัว บักใหญ่เลยเนาะลูก4 ตัวแต่ว่าเพิ่นยังสมบูรณ์ดีนะครับ
กินเก่งจ้ะกิน
อ๋อกินเก่งขนาดบ่เพิ่นเป็นข้อเลื่อยเซาเล่บ่เนี่ย
แม่นจ้ะใช่
โอ้ชาโลเล่กินเก่งนะครับนี่ให้ลูกมาแล้ว4 ตัวครับ5 6 7 8 9 10เป็นโหลพุ่นล่ะครับนี่ยังสมบูรณ์อยู่เด้อนี่แข้งขาดีตำนี้บ่มี หางก็ยาวครับสูงประมาณจังเมตร 40ครับตัวนี้ เมตร 40ลูก4แข้งขาดี ตำนี้ไม่มีเอาไปเลี้ยงได้ครับ ยังให้ลูกอยู่เด้อครับเด้อ ชึบเท่าไหร่ครับ
เปิดได้23,000จ้ะ
อันนี้ 23,000 เนาะ 23,000 ตัวนั้น 15,000 23,000 ต่อได้หมดสุดโต
แม่นจ้ะ
อันนี้แข้งขาก็ดีตำนี้บ่มี
บ่มีจ้ะ
เอาเบอร์โทรครับ
092จ้ะ
092
434
434
7012
7012แม่สาวครับแม่ลูกซีนี่แหละโทรมาหา ต้นอ้อ บ้านยังก่อนฮะ
อยู่สมสะอาดจ้ะ
โอ้บ้านอ้อต้นอ้อบ้านสมสะอาดเด้อโล่งน้ำตาลนี่ละ อ๋อขอบคุณหลายๆครับ บ่เอากล้องมันว่านี่ โอ้ย19แม่งามๆนี่ของผู้ใดครับนี่ นี่แม่ จักผู้ใดบ่ ห้อยห่างโดนของไผนี่ บ่แมน ไม่ใช่เลย <laughs> อยู่ใสสันของเฮา โอ้โคมนี่บ่
ถ้ามีพ่อหันหมื่น
เหลืออันเดียวนั่นบ่
อันนี้ของลุงเพียวครับตัวนี้ผมบ่ นี่อันเดียวนะแต่ว่าจะไทยเท่านี้
ใส่ลุงเพว ใส่ลุงเพว ไปแล้วบ่นี่
นี่มาถ่ายผมนี่มาถ่ายผมนี่
ไปใส่แล้วลุงเพว
20,000ครับเดี๋ยวผมนี่
ฮะ
20,000นี่แม่ลูกนี่
ของห่างดูนนี่บ่
ครับผม
โอ้ห่างหน่อยนี่โอ้
ส่งกระลงงอด
20,000
ลงฮอดอุดร
20,000ส่งฮอดอุดร
เคย
เอาไปลงคลิป
จำได้อยู่เกิดค่ำนี่ว่า ฮอดอุดรเนี่ยมัน
065
เออ
321
น้องค่ายบ่ไปหรอกไกล
น้องใกล้บ่ไปมันใกล้ๆกันนะเนี่ย
0118
ลูกตัวผู้บ่นี่ห่างหน่อยนี่
ตัวผู้ครับ
ลูกแรกหรือสองแล้วนี่
แรกครับลูกแรก
โอ้ลูกแรกเพิ่นบ่ หมอรูปรอๆนี่นะ ประมาณจัก3 เดือน4 เดือนนี่แหละเอาลูกแรก ขาบ่มีตำหนิ ไม่มีตำหนิ ใหญ่อยู่แม่เม็ด40ละเนาะห่างหน่อยเนาะแม่นี่
มันกินได้เตะ มันกินได้
เนาะห่างหน่อยเม็ด40แม่เพิ่น
กินนี่จังได๋มันได้ใส่หรอ ไป
ราคาเท่าไหร่
20,000ครับ
20,000แม่ลูก 20,000 ครับ
20,000 บาทครับ
20,000ซื่อๆนี่นะ
ครับผม
หลอดลงมาอยู่
ก
โทรมาโลด
สิต่อรองกันได้ครับจักหน่อยอยู่ครับผม
ไปส่งฮอดอุดร 20,000เด้อ
20,000 ส่งฮอดอุดร
20,000นี่ส่งฮอดใส่กระส่ง
เท่านี้บ่เท่านี้บ่หมดเท่านี้บ่
ครับของผมมีเท่านี้ละ
ครับนี่
เบอร์โทรว่าครับ
065
065
321
321
0118
0118
ครับ
ห่างหน่อย
หน่อยหน้าขาม ครับผม
บ้านหน้าขาม
บ้านหน้าขามอยู่ตำบลหน้าขามครับ
ตำบลหน้าขามอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์
แมนครับผม
บ้านหน้าขามบ่มีมะขามจักต้น
หลายจนอยู่ครับ
เอาไปเฮ็ดเขืองหมดแล้ว ห้องผู้ใดนอนหลายๆทางพี่ห้องห้อยเต้ใช่ล่ะ
เบิ้ลเหรอครับ
เอา
ขายเก่งครับห้องน้อยหอยขายบ่เก่ง
ห้อย อีหยังคือหมดเร็วแต่มันไปกองอีเล่อยู่สั่นหมู่นี่ ผู้ใดนี่ห้องผู้ใดนี่
อยู่ได้เลยยังว่า
อันนี้ห้องไผก็ห้อยดู
ของลุงเที่ยวไปใช่ผู้
ไปใช่ล่ะลุงเที่ยว
ครับพวงบ่าวท่านนี้ผู้ลูกอยู่นี่ทางไหน ไปหาโม่ทางไหน
มา นี่
ของผมครับ
นี่ไงนี่
ก็
โอ้ยยาวๆนี่นะ
26,000คมนี่ ครับ
ว่าไปยาวไม่สูง
26,000 26,000
เมตร50ขึ้นบ่
เม็ด 50ขึ้นครับ
หางยาวๆนี่
ร้อนนะครับ
ทางเงี้ย
ด้วย
26,000
<laughs> ขาดีมัด
เนี่ยครับลูก
ขาดี
ดีครับดีดีดี
รำตัว
หมดลำโตยาวอาลาดว่ามันงู
ยาว <laughs> ว่ามันงูสิง งูสิงลอยน้ำพูดหน่อยแม่ไอ้ลูกเพิ่นเนี่ยตัวพูนวะเนี่ย
ทั้งใหญ่ทั้งยาว ตัวผู้ครับ
โอ้ลูกแรกบ่
ครับผม
อ๋อลูกแรกตัวผู้
26,000
26,000 <laughs> หันลิ้นน้ำ
เลี้ยงง่าย
26,000 26,000
ครับผม
ก็ได้
ต่อได้
ลูกแรก
ลูกแรก
ตัวผู้
ตัวผู้
เงา
เงาอาดลาดมา
ขายกันเงา ต่อได้เสย
ต่อได้เสย
ตัวใดอีกครับบ้านนี้ มีเท่านี้บ่26,000เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรครับ
095
095
749
749
4910
4910
โอ้บ่ติดแต่ยามนอนหลับ
<laughs> ยามนอนหลับนี่
บ่ติด
ติดอยู่ ติดแต่ว่าบ่มีผู้รับ
บ่มีไผรับ
หางห้อยดวน
ครับผม
บ้านนาขาม
มันนาขามครับ
บ่มีบักขามจักต้น
ไม่อยู่ขามจากตัว
<laughs> ไปใส่ล่ะ ไปใส่เพิ่น ก็ไปเฮ็ดเขียง ใส่พ่อใหญ่เพียวไปใส่ตัวนี้แม่
จักเดี๋ยวได้
ไปทางไหนล่ะ <laughs> พ่อใหญ่เพียวเฮียแล้วบัดนี้เอ้าตลาดกุดหวายใหญ่นะครับ อาดลาดไปทางไหนแล้ว
ครับครับ
ใส่แล้วบัดนี้
ฮะ
หมดแล้วบ่
ยังตัวหนึ่งครับ
แค่ตัวเดียว ตัวนี้บ่ โอ้ย ขายลูกไปแล้ว จักตัวลูกเพิ่นนี่
ลูกตัวเดียวครับ
โอ้ลูกตัวเดียว
โอ้นี่บ่แม่นี่บ่ แม่นี่ลูกประมาณ
ฮะ
สองตัวครับ
โอ้ลูกสองตัวแล้ว หางยาวๆเม็ด35พุ่นละ ได้ลูกสองตัวเนาะ
นั่นครับ มันนี่มันขึ้นแล้ว
ขาทกถอนบ่ได้
บ่ครับบ่ตกบ่ยัง
ยังสิให้ลูกต่อไปอีกเป็นโล
มันขึ้นแล้วแต่ว่ามันบ่ทับไปซื้อ
หางบอกลากดินหมดละราคา
พอ13,000ครับ
13,000
ครับ 13,000
13,000ซ้ำนี่เนาะ ตัวเดียวบ่มื้อนี่
ตัวเดียวครับเหลือตัวเดียว
เอาเหลือตัวเดียวฝนตกได้บาทนี่เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร063ครับ
063
134
134
7606
7606ห้อยลาด อย่ามาซาเด้อ พยาลาด <laughs> เอาจากอำเภอโพนทอง
อาลาด อาลาดบ่ตะว่าบ่ฮอดเมืองสกล
โอ้ยฝนตกเลยเด้อบัดนี้เบิ่งกลางห้อง
บ่ฮอดเมืองสกลหรอกครับไปพ้นท้อง
<laughs> กลางห้องมาเด้อฝนตกเด้อบัดนี้เบิ่ง เอาขอบคุณหลายๆได้ห้อยอาดลาด <laughs> มื้อนี้ห้องผู้ใดห่างบ่อยบ่มื้อนี้แหม ไปใส่ห่างบ่อยมื้อนี้ สำเนียงใส่ห้องโตน่ะ
อย่าเบิ่งสองเขาบ่งามผมบ่งามบ่เบิ่งตัวเบิ่งดอก
ใส่เดี๋ยวนี้
บ่
ไม่งามซ้ำใดเดี๋ยวนี้
มันบ่งามเลย
มื้อนี้ห้องผู้ใดสันมื้อนี้นะ โอ้ยกลางโฮมนี่งัวสิตื่นบ่เนาะบาดนี้ แม็ก มีบ่แม็กอยู่ไส
พอพันมาครับ
ไส โอ้ โอ้ยฝนตกแล้วบาดนี้ ฝนตกแล้วบาดนี้มาน้ำสายฝน
มากับสายฝนสายขุน
โอ้สายขุน <laughs> สายขุนมาน้ำสายฝน
ครับผม
สูงประมาณเมตร40ขึ้น
40 กว่า
แข้งขาดีหมด ราคา
ราคา 22,500
22,500 ตัวเดียวมื้อนี่
ครับผมครับ
โอ้ตัวนี้น้ำ
ครับแก่ๆครับ
22,500
ครับผม
ตัวนี้ก็สายขุนด้วยกันเนี่ย
สายขุนครับสายขุน
เมตร30ได้บ่นี่
ได้ครับได้
ได้ เป็นชาโลเล่บ่
เป็นผสมครับนี่ 25%
ผส มเล่ยี่มา เอาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ 16,500
16,500
ครับผม
หมดแล้ว
ครับนี่ หัวโล้นธรรมชาติเท่านี้ละ
ใส่แล้วบัด
นี่ครับผม
โอ้นี่บ่
งานครับ
โอ้ หัวโล้นธรรมชาติ
ครับ
เม็ดเท่าใดขึ้นนี่
ตัวนี้เมตร 25ครับ
เอาราคาเด้
ราคา 9,500 บาท
บัวถึงหมื่น
พอถึงมือ
9,500หมดแล้ว
หมดแล้ว
เบอร์โทรครับ
096
096
710
710
3469
3469
ครับผม
ห้อยแม็ก
ครับผมมากับสายฝนมากับสายฝน
50 กิโลไปส่งให้
ไปส่งอยู่ครับ
<laughs> 50 กิโล บ่ขาดบ่เกิน
ครับผมครับ
เอาขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับ
เสียไทยลบกล้อง เสียไทย ใส่ผู้ใจบัญชีเงินอยู่ใส่นี่บ่
หนักอยู่ในบนท่าน
กระเป๋าเงินล้าน ผู้พกเงิน
มันฝนที่ตกข้ามแล้วต้องอ่อนข้อแล้ว
<laughs> ใส่แล้วครับงัวมากได้มื้อนี้ เอาขายหมดแล้ว ขายดีแต่มื้อนี้ โอ้ยฝนตกแล้วมื้อนี้ หวัดดีห้อยนง ท่ามกลางสายฝนห้อยเจ้ย ไปทางไหนแล้วงัวเฮา มีบ่ ใส่ครับ เงี้ยวๆนี่นะ
ของฝากจากกิติศักดิ์
โอ้ยเงี้ยวๆนี่นะ
ฟาร์ม
ฮะ
วัวของกิติศักดิ์ฟาร์ม
โอ้ โอ้โอ้ย ชาโลเล่นี่นะ แม่ลูกชาโลเล่ลูกแรกบ่
ลูกที่สองแล้วครับ
บ่แม่สูงเท่าไหร่ครับ
140
เมตร40เงาๆ หางกะยาวเด้อ เอายาวๆนี่แหละนี่ลูกเพิ่นนี่ ตัวเมียบ่ครับลูกนี่ เอาลูกเพิ่นเป็นหยังเป็นบีบบ่
16,500
บีบบ่ลูกเพิ่นหรือชาเล่
ปีครับ
บีบบ่ เป็นตัวเมียเนาะ ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สอง
แม่เพิ่นยาวๆนี่แหละ ลูกสีแดงๆรถไฟ
รถไฟ
ลูกนี่เป็นบีบมาสเตอร์ผสมชาเล่นี่แหละ แข้งขาดีตรงนี้บ่มีหางลากดิน เงาๆรถไฟ
วัวออกมาจากกิติศักดิ์ฟาร์ม
โพนทอง โอ้ แม่ลูกเท่าไหร่แล้วครับแม่ลูกนี่
32 500
32,500 32,500 32,500แม่ลูกเด้อแม่ลูกสองลูกบีบครับ แม่นี่บักเหย้า ว่ามันเหื่อสวง <laughs> 32,500มีโคมเดียวป่ะครับบ่ มีเอาหมดเลยเด้มีเท่าใด เอาหัวเจ้าของ เท่าใดหมอเนี่ย <laughs> ยืนตากฝนเนี่ย
ว่ากิว
วาจิว
ครับว่ากิว
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 21,000
21,000 21,000
ครับผม
ว่าจิว 21,000ตัวใดอีกครับบัดนี้ หมดแล้ว
นี่แหละครับมัน
หมดแล้ว เบอร์โทรครับ
095
095
856
856
9542
9542ห้อยนุ่ง
กดโกล
คนโก
โกขี่โกเงียวงัว
<laughs> เอา ท่ามกลางสายฝน
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
มากับความเย็น
มากับความเย็นขอบคุณหลายๆเด้อห้อยนงห้อยเจ้ยนี่หมดแล้ว
ครับกันนะครับ
โอ้มาขายดีแท้มื้อนี้ ทางใดแล้วครับงัวมื้อนี้หมดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ไปยังตัวนึงครับ
อยู่ไสล่ะ
นั่นนั่นนั่นแม่นั่นแม่งามๆสันเด้
ใส่งามๆเบิ่งไปเอาให้ แม่งามๆสวยๆมาท่ามกลางสายฝน
ผมห้อง14,000
โอ้นี่บ่แม่งามๆนี่นะ
ลูกมันออก งามหน้าตาดีขนาด
หน้าตาดีขนาดโอ้สีข้าวเปลือก สีหน้านวล
ดีม่วน
โอ้นี่นะหน้าตาดีขนาด
ครับ
โอ้ย
ลูกมันออกแล้วลูกแม่ผมขายไป
โอ้ได้ลูกตัวเดียวบ่หรือสอง
ตัวเดียวครับตัวเดียว
โอ้ตัวเดียวเป็นลูกตัวเมีย
ตัวเมีย
ขายไปแล้ว
ขายไป6,000
ขายไป 6,000 หางยาวๆเลยนี่เนาะ
ครับ
โอ้ลากดินเลยงามอยู่ดิ
14
14
ครับ
เม็ด
โตได้อยู่
30ขึ้นพุ่นละเนาะ
ครับ
14,000
ครับ
ต่อได้
โตได้
ตัวเดียว
ตัวเดียว
เบอร์โทรครับ
084697
084697
443 โต
444
0
0ตัวสุดท้ายนี่0ครบ
ครบ มาเลยครับพ่อผมครับ
14,000 มาเลย มาเลยห้อยหยังล่ะครับ
ห้อยบึ้มครับ
ห้อยบึ้ม
ครับ
บัวขาวนี่เนาะ
อยู่กับขาวนี่ละ
บัวห้อยบึ้ม
โทรหาหลวงพ่อโลด
บึ้มหรือบึ้ม
บึ้มบึ้ม
เอาบึ้ม เอาบึ้ม
บ่เป็นบึ้มเบิ้ม
โอ้บึ้ม
แตกเบิ้ม
แขกบึ้ม ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับครับ
ฝนจะตกแล้ว ว้ยคือถึงอยู่คือปลากินเบ็ดนี่เนี่ยดอนเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเนี่ยดอน ห้องยายดอนห้องไผเบิ่งผู้เบิ่งบ่นี่
ครับผู้เบิ่งครับ
โอ้ผู้เบิ่ง ของยายดอนบ่ถึงคือปลากินเบ็ดเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่ ได้ตัวเดียวบ่ยายดอน
ขายแล้ว ปลายมันเลย
โอ้ห้อยปี
ครับผม
โอ้ยเอาจักก่อน
มีรูปมื้อนี้
โอ้ยฝนท่ามกลางสายฝนนี่เอาจักอันนี่เป็นหยังเด้อเนี่ย ดำๆนี่แม่นบ่นี่
บ่ครับของ เกษตร
โอ้เกษตร ของห้อยปีอยู่ไส
ขายเลย
เอาคือขาย คือขายดีเด้อมื้อนี้
ขายลุก
หันกล้องใส่บ่กันแน่บ่กันแน่นั่น
ลุกก็ขายมื้อนี้
เออมันไปขายให้อ้ายคือลูก
หมอนี่ล่ะลูกขาย
บ่ บ่เป็นเจ้าของ
อ้ายลุก
บ่เป็นเจ้าของขาย กำลังรับโทรศัพท์อยู่
เอาไปเฮ็ดไว้เขาได้ลูกเศร้าเฮ็ด
ลำฮอนได้ ยายดอน ยายดอนเท่าใดนี่ 13,500ได้ลูกมาจากโตครับ เอาเป็นงัวสาวใหญ่ สาวข้างบ้าน ใหญ่เลยนี่สูงประมาณเมตร40บ่ แม่สาวจักปีครับ2 ปีกว่า2 ปีกว่าเป็นแม่สาวเนาะ ยังเป็นสาวอยู่เด้อ สาวบริสุทธิ์ <laughs> สาวใหญ่ 13,500แข้งขาดีตำนี้บ่มี 13,500ต่อได้บ่ ได้เล็กน้อยถึงปานกลาง
ต่อได้โยลุดจัก100
ตัวนั้นก็ซ้ำกันเด้อ
เบอร์เดียวกันบ่
เบอร์เดียวกันเลยนะ
โอ้เบอร์เดียวกันเลยเบิ่งเอาก่อน
อ้วนเด้
ตัวนี้อ้วนกว่าบ่
น้อยอ้วน
น้อยอ้วนได้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
ลูกซี่แล้วครับตัวนั้น
โอ้ตัวนี้ลูกซี่แล้ว เม็ด30ลูกซี่ เอา ให้ลูกอีกต่อไปอยู่เนาะ
ครับอ้วนนะ
เอาเป็นโล สมบูรณ์ดี
สายเนื้อสายเนื้อ
13,500 13,500เอาสองตัวด้วยบาทนี่เมื่อนี่ เบอร์ใดแล้วครับบาทนี่
กันนั้นไผเอาสองตัวขาย25,000
เออเบอร์ใดแล้วครับ 061 123 ฮะ1404เอา
มาได้ฟังลำบ่
พ่อใหญ่ดอน บ้านกุดเกาะ อำเภอครับ
บ้านนี่
เอาห้อยบี
ให้หมอลำ
ฮะหมอลำสิลำมื้อนี่เออ
โอ้ยน้องสาวเอ้ย อายนี่แล้วเปรียบจักจอกจุน้ำหักก็ยังมีทางดินนางเอ้ย ไหลเวินไปเวินมา แม่นบ่มีไฟค้าง โอ้ยเด้แม่นสิไหลไปค้างเพื่อกจานเพิ่นทางนางเอ้ยไหลไปค้างเฟยบางยานเพิ่นไป ไอ้กะไหลไปเลยกะไหลหาแม่ทะเล ปุนา ซอยซอยนกเอ็นบินความไปตานปานชีวิบากเอ็น รถมันเก่า
บ่ลำล่าเด้อ บ่ลำล่าเด้อ
ยิ่งเพิ่นออกมาได้
ห้อยปีขายหมด แต่ว่า
ขายกับขายขาย
ขายลุบ
ขายลูก
<laughs> ผู้ขายห้อยปี
ว่าอยากว่าอะไร
ผู้ขาย
อันง้อเพิ่นง้อห้อยปีผู้ห้อยบีเป็นผู้ขาย
ห้อยขายลุบ
มันก็รูปแล้ว ของผู้หนึ่งซื้อผู้หนึ่งขาย
<laughs> เอาขอบคุณหลายห้อยปรี
เอา ครับผม
ขอบคุณหลายครับวันนี้ฝนตกขายดี <laughs> ขายดี หมด ห้อยเกษตร แม่นบ่ดำๆนี่ อ้าวหมอนี่เท่าไหร่ติดฝนละบ่ได้ <laughs> เท่าไหร่ล่ะครับนี่ ฮะ โอ้ 24,000 24,000ตัวผู้เนาะ เบิ่งกล้องเลยตัวผู้ 24,000นะครับตัวผู้ ตัวผู้ <laughs> อันตัวนี้เลยครับนี่ อันนี้เศร้าเดียวตัวผู้เหมือนกันชาโลเล่เนาะ อันนี้กับชาโลเล่บ่นี่ โอ้แบ่งกัดแบ่งกัดอันนี้ชาโลเล่ เอา เงี้ยวๆนี่แหละเนาะ ไอตัวนี้15นี่45 15ตัวผู้ชาโลเล่คือกัน
แมน
15หมดเอาไป โอ้แม่นี่ แม่นี่ได้ลูกมาจากตัวครับนี่ ลูกตัวเดียวโอ้เบือเรื่องเพิ่นสวยๆยาวๆแข้งขาก็ดีเนาะ เมตร 30หางยาวๆ ได้ลูกมาตัวเดียว ตกถอนบ่ได้เด้อครับ สีแดงๆราคาครับ 15,500เนาะแม่นี่เนาะ 15,500ได้ครับได้ลูกมาตัวหนึ่ง เอายังให้ลูกต่อไปได้ครับเด้อเอาอันแม่นั่นบ่ขาวๆ เซลูเล่ ได้ลูกมาจากตัว โอ้อันนี้ได้ลูกมาสองตัว บ่ถึงหมื่น 9,000คือนิ่งดีแต่เล่านี่ โอ้ 9,000ยังลดให้อีก ยังลดให้อีก โอ้
ใจดีรุ่นอีก
ใจดี แจ้งขายดีอยู่เอา ไปเลี้ยงเนาะให้ลูกอยู่ได้นอนนี่เนาะ ต่อไปจะได้สองแม่นี่ก็ได้ หมดแล้ว
เมื่อแล้ว
เบอร์โทรครับ
089
089
943
943
ครับ 6040
6040
ครับผม
ห้อยเกษตร อยากได้
โทรมา
โทรมาเบอร์นี้ละ
ครับเบอร์นี่
ห้อยเกษตรบ้านกุดว่า ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
หมดแล้วเนาะทางนี้ แม่กับลูก ต้องไผเนาะบัดนี้ แม่ลูก ของเฮาบ่ครับ บ่แม่นของเฮาบ่ นี่นะโอ้ขายแล้ววะ คู่นี่นะโคมนี่นะ ฮะ
ขาย15,000
โอ้ขาย15,000โคมนี่ขายไปแล้วเนาะ
ขายแล้ว
โอ้ครับขายไปแล้ว15,000ผมมาทางพี่กันนั่น แม่เกสรบ่นี่แม่ แม่น ลูกตัวเมีย ตัวที่สองบ่แม่เกสร ตัวที่สอง ตัวที่สองแม่กับลูกเด้อลูกตัวที่สองลูกสีขาวๆแม่สี ไอ้นวลๆสีขาวเปลือกแม่สูงประมาณจัก130หางยาวๆนะครับกำลังเลี้ยงลูกอยู่ ชุบนี่หู้ก็หู้เด้อครับเด้อ หู้ก็หู้ เขาใกล้ๆกับบ่เป็นหยังนี่เชื่องๆเท่าใดแล้วครับ 14,000นะครับนี่เด้อแม่ลูก 14,000ลูกตัวที่สอง 14,000ลูกตัวเมียนะครับเอามาไปเลี้ยงนะครับนี่ลูกตัวเมีย
ผมนี่ตั้ง17
โอ้นั่นลูกเพิ่นบ่เนี่ย
ครับลูกแม่น่ะต้องหัวไว้ล่างหัวลูกคอก
เอาไปเสริมสวยออกนี่ก็สบายเลยนี่
เปลี่ยนเขาไม่ล่างไม่เป็นบ่
<laughs> ทั้งแม่ทั้งลูก ว่ามันแปลวบุญบังไฟมาบ่านี่ ทั้งแม่ทั้งลูกลูกตัวเมียเลยครับ ตัวที่สองหรือแรก โอ้ลูกสองแล้วล่ะแม่ก็นี่เม็ด30พุ่นละ นะครับนี่ลูกคนเด้อครับตัวเมีย ตัวที่สองนะครับนี่ ตัวที่สองเอาไปล่างครับมันนอนเกือกขี้ตม
ปอกมันลง
โอ้มันฝนตกซูเมอร์นี่เนาะเท่าใดแล้วครับโคมนี่
17,000
17,000อยากได้แต่ลูกให้เพิ่นบ่ แยกบ่
แยกกันที่แพงจังน้อย
แยกก็ดีแพงแต่ว่าโคมนี่ 17,000แยกก็โทรมาคุยกันเบิ้ง
จ้า
17,000หมดเท่านี้
เบิร์ดโทรนี่
เบอร์โทรครับ
093
093
07
07
855
855
83
83
จ้า
มาหาแม่เกสร สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์
จ้า
บ้านเต่าไหเนาะ
จ้า
กับพ่อผู้ใหญ่บ้านนี่ละขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
เอาขายแล้วบ่ห้อยพด ควายไม่ขายแล้ว ลุบบ่ <laughs> ผมมาแล้วผมว่าสิบ่ถามอยู่ <laughs> สิลุบ เอา มาทางพี่ ห้อยโบ้บ่นี่แม่ แมนอยู่บ่ครับหมูนี่ กันน้อยๆแน่ๆนี่แม่นของห้อยโบ้แล้วนี่ โอ้บ่ได้เด้บ่ได้เด้บ่ได้เด้ บ่ได้
6,500
บ่เคย บ่อยากไปแล้วมันคือหอดแม่มัน ตัวใดโบ้แม่สาวหน่อย
6,500พ่อ
6,500 6,500เม็ดเศร้าได้บ่โบ้
ประมาณนี้พ่อ
ประมาณนี้ <laughs> 6,500เด้อแม่สาว แม่สาว 6,500เอาสาวน้อย ท่านพ่อปีดอกเนาะ
ท่านพ่อปีพ่อ
เออท่านพ่อปี อันนี้ก็สาวน้อยให้กันนี่
สาวน้อย 8,000
อันนี้ 8,000
ครับผม
โอ้บ่ถึงหมื่นทักตัวเท่านั้น 8,000 8,000นะครับนี่ อันนี้ 8,000 8,000 8,000 บาทเม็ดเศร้านะครับ 8,000 ขอบหูดำๆ 8,000 บาทครับแม่สาวน้อย ท่านพ่อปี ตัวใดอีกโบ
ตัวนี้พ่อ
ตัวนี้บ่
8,500
อันนั้นไม่ลูกคนบ่นั่น
อันนั้นบ่แม่นครับ
บ่แม่น
ของเพิ่นของเพิ่น
อันนี้ได้ลูกมาจากสามบ่หรือ
3-4เนี่ยพ่อ
3-4 ตัว
ครับผม
โอ้นึกว่านั่นนี่ให้ลูกดีเนาะกินยาเก่งพร้อมได้นี่
ครึ่งขายลูกมันไปบ้าง
โอ้สีแดงจึงคืนขายลูกเมื่อกี้นี่ ไปลูกเนาะ ประมาณตัวที่สามนี่แหละเนาะ 3-4เด้อบ่มีตำหนิหยัง
ประกันให้กันพ่อ
ประกันให้เลยหาง่ายๆนี่ล่ะ
ถือแล้วพ่อ
เท่าใดครับ
8,500
8,500
ต่อได้อีก
บักใหญ่นี่นะ
ครับผม
8,500ต่อได้อีก 8,500ต่อได้จากเล็กน้อยถึงปานกลาง อันนี้ได้ยินจุกเธอเลยนี่
ตัวหัวโล้น 13,700
โอ้คือเสียงดีแต่เสียงหัวแม่
เดี๋ยวซื้อไว้พ่อเลย
บ่ได้กี้หนัง
นี่
บาดนี้มัน
เอาบ่ได้กี้หนัง เอาซุมื้อนี้มันฝนตกบ่ได้กี้หนังบ่คือยามหนาวแม่หัวโล้น
แม่หัวโล้น
สูงเลยบาดนี้เท่าใดสูง
สูง104ขึ้นแล้วครับ
แต่ว่าหางเพิ่นเป็นงอจักหน่อย
แม่นแม่นแม่นครับ
บ่เป็นหยังบือเรื่องได้แข้งขาดี
ดี
ตำนี้บ่มี
ประกันให้
ปีกลัวบ่
เกือบส้นสองแล้วพ่อ
เกือบส้นสอง เกือบส้นสองหัวโล้นนิ่งๆติดฝนแล้วบ่ปากบ่เตียง เอา โอ้โห โอ้ย ตกใจหมดเลย ฮะ มันตื่นล่ม เอาเท่าใดล่ะครับแม่นี่
13,700
13,700 13,700 แม่สาวคือกันบาดนี้ก็ได้
แม่สาวคือกัน
สีแดงแดง
ปีกว่า
สีแดงแดงสูงเท่าไหร่ครับนี่
135บวก
135บวกอายุประมาณปีกว่า
แม่นปีกว่าครับ
แข้งขาดีตอนนี้บ่มี
ประกันให้กัน
สีแดง ราคา
12,500
12,500 อันนี้ 12,500 แม่นั่นเด้
แม่นั่นของเพิ่นครับ
โอ้ของเพิ่น หมดแล้วไปของเฮา
เมื่อละครับ
เบอร์โทรครับ
084
084
726
726
9210
9210
ครับผม
โทรมาเบอร์นี้
เบอร์นี่แหละครับ
ฮอดตลอดเวลา
แมนครับ
25 ชั่วโมง <laughs> ห้อยโบ
ครับ
จากอำเภอโพชัย ครับพ่อใหญ่เพ่น พูนครับ บ่ได้ใส่สโลงตัวมื้อนี้ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆเอาห้อยเป็กได้หยังมื้อนี้
มาตัวเดียวครับเบิดแล้วครับ
หมดแล้วลุบบ่
บ่ครับนี่ค่าน้ำมันอยู่
ถามผู้ใดก็มีแต่ลุบนะ <laughs> เอา
หาเงินอย่างเดียวพอ
หัวบ่แดงเลยบ่ค่อยหมันเลยครับตัวนี้
บ่ครับหัวบ่แดงบ่ขึ้นช่วงสงกรานต์
ครับบ่ได้กด
พ่อใหญ่ลี่มาบ่มื้อนี้พ่อใหญ่ลี่มาบ่มื้อนี้เอาไปใส่แล้ว พ่อใหญ่ลี่บ่มา
ตุ้ยย่างแต่ว่า
มาแต่พ่อใหญ่เป็กบ่ โอ้เอากินบักถั่วดินบ่ครับบ่ หิวข้าว เอา
อันนี้เดี๋ยวให้บ่มันประกาศให้ตัวผู้นี้ละเอาควดไปบอก
เอ้ ค้อนเฮียบ่
เอาซุปไปนี่ผู้นี้ละเอาไปต่อ
ผู้ใดเอาค้อนพ่อใหญ่เพ่นไปเอามาส่งเด้อ
แม่นครับแม่นแม่น
ค้อนหรือขวัญ
ค้อน
ค้อน
ค้อนครับค้อนปอน
เอา <laughs> จักปอน8 ปอน8 ปอน เอาค้อนพ่อใหญ่เพ่นเฮียเด้อค้อนตอกงัว8 ปอนผู้ใดเอาไปเอามาส่งพ่อใหญ่เพ่นเด้อ
ผมนึกถึงแล้ว
ไว้ บ่ได้กินหนังบ่ เอาครับฝนตกครับมื้อนี้พูดนะครับกระทายพี่น้องท่ามกลางสายฝนฝนลิ่นครับ จบคลิปแรกไว้ตรงนี้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ